ครับ สวัสดีครับ OHM TOYS Channel นะครับ วันนี้มีกันดั้มนะครับมาให้ดูนะครับ ก็เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะครับ จาก Transformer นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นรุ่น GAT X หนึ่งศูนย์ห้า นะครับ กันดั้มสไตล์นะครับ หรือสไตล์กันดั้มนะครับ ก็เป็นตัวที่นิยมมากนะครับ ยอดนิยมเลยบอกเลยนะครับ ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ผมได้มาอยู่ที่นะครับ เป็นงานจีนนะ <laughs> แปดร้อย บาทนะครับ ก็เป็นตัวประกอบนะฮะ ได้มาจาก Lazada นะครับ ตัวนี้นะครับก็ขนาดอยู่ที่ หนึ่งต่อหกสิบ นะครับ สเกล หนึ่งต่อหกสิบ นะครับ เดี๋ยวเรามาวัดส่วนสูงกันก่อนนะครับ ว่า หนึ่งต่อหกสิบ ทำไมผมต้องซื้อนะฮะ ครับ อ่า มาวัดส่วนสูงกันดูเลยนะครับ อยู่ที่นะฮะ ยี่สิบเก้า เซนนะ เหตุผลที่ซื้อตัวนี้นะครับ มาลองดูนะครับ เทียบกับ อ่า หนึ่งต่อสี่สิบแปด นะครับ กันดั้มรุ่นคลาสสิกเลยที่ได้รีวิวไปนะครับ แล้วก็ยูนิคอร์นกันดั้มนะครับ ตัวนั้นใหญ่มากนะครับ ใหญ่กว่ากันดั้มคลาสสิกเลย สูง อ่า สี่สิบแปด เซนนะฮะ สูงมากเลยนะครับ ตอนแรกผมซื้อมานี่มายืนกับ Transformer นะครับ สวยๆเลย ราคาไม่แพงด้วยนะครับ ในส่วนนี้ แล้วตัวนี้นะครับก็สเกลนะครับ มันใกล้เคียงกับ หนึ่งต่อหก นะฮะ ก็เลยจัดมานะฮะ ในส่วนนี้ แล้วก็ประกอบทำการประกอบ เอ่อ ข้อเสียของตัวนี้นะครับ ก็ข้อต่อไม่แน่นนะ ไม่แน่นเท่าไหร่นะ แล้วก็ในส่วนของ อ่า รายละเอียดก็ไม่มีอะไรนะ <laughs> เราต้องมาลง อ่า พันลายนะครับ ตัวนี้ลงลาย อ่า พวกขาพวกแขนนะ ที่เห็นดำๆเนี่ย ลงลายหมดทั้งหมดเลยนะครับ ยังไม่ได้ทำสีอะไรครับ ว่าจะตัดกับสีดำนะครับ แต่ก็ยังไม่มีเวลาทำเลยในส่วนนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของหุ่นกันครับว่าน่าสนใจแค่ไหนครับ ตัวหุ่นก็สวยงามนะ ตัวนี้คือเป็นตัวเก่าเก็บนะครับ ก็คือรีวิวท้ายๆนะฮะ รอให้ฝุ่นจับก่อน <laughs> นะครับ รายละเอียดสวยงามนะ เบามากนะ เบาหวิวเลยนะครับ ตัวหุ่นเบามาก ผมก็ว่ากระสมราคาแล้วฮะ สูงใหญ่ ราคาไม่แพง งานจีนนะฮะ งานจีน ผมว่างานจีนไปไกลนะฮะ หมายถึงก๊อปปี้อ่ะ <laughs> ใครซื้อของแท้ได้ก็ซื้อนะ นะครับ ด้านหลัง คือไม่ได้ทำอะไรมาเลยนะฮะ ก็มาทำเพิ่มเอานะครับ ใส่ลายเล็กๆน้อยๆ ทำให้มันตัดดูสวยงามนะครับ แขนก็ไม่มีอะไรหวือหวานะครับ ก็มาตัดเส้นเอา นะครับ ตัดเส้นตัดลายเอานะฮะ ขานะครับ ก็ข้อต่อก็ไม่หลวมไม่ไม่หลวมไม่แน่นเท่าไหร่นะฮะ อ่ะเดี๋ยวลองขยับให้ดูนะฮะ ใกล้ๆอ่ะคอนะฮะ หมุนได้รอบอยู่แล้วนะครับ รอบเลยนะฮะหมุนมากๆก็หลวม แขนนะครับ ยกหมุนได้ปกตินะฮะ ฝั่งนี้อาจจะติดโล่เดี๋ยวเดี๋ยวเอาฝั่งนี้ดีกว่า นี่นะครับ ยกได้หมุนได้ นะครับ แต่ผมว่าดีกว่าสเกลหนึ่งต่อร้อยหนึ่งต่อสี่สิบสี่นะฮะร้อยสี่สิบสี่นะครับผมว่าที่ผมเอาตัวนี้นะมือเนี่ยมันขยับได้นะนี่ มือขยับได้ ทุกนิ้วเลยเนี่ยมันสวยตรงนี้แหละนะครับ แขนนะครับก็ไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะตัวนี้ นะแต่ก็พอยกได้นะฝืดๆหน่อยนะ อ่าแล้วก็ เอาแขนหลบไหล่นะอ่าเอว ก้มไม่ได้หมุนได้นะครับ ตัวนี้มันเปิดได้นะเนี่ยเปิดเอาคนเข้าได้ เวอร์ชันนี้ดีหน่อยนะครับ เปิดยากหน่อยต้องหาอะไรเปิด นะครับ แล้วก็ อ่าเกาะนะเปิดได้ นะครับเปิดได้ทุกตัวแล้วกันดั้มนะ ยกได้ พับได้ไหม ลายกันดั้มนี่เขาถ้าตัวใหญ่ตัวนั้นรายละเอียดจะ เยอะนะฮะจะดีนะครับ ขาก็ยกได้หมุนได้นะ ตัวนี้ผมว่าหลวมเนี่ยต่อไปหลวมแน่นอนนะ ถ้าขยับเยอะๆนะครับแล้วก็ด้านหลัง ด้านหลังก็อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ เตะไปด้านหลังไม่ได้ได้แค่นี้ ครับ ก็เบาๆครับตอนนี้ตั้งโชว์เบาๆเล่นท่าเล่นทางได้เล็กน้อยนะครับ ไม่หวือหวาเท่าไหร่นะครับ แต่ผมว่าโอเคนะ สเกลมันสูงดิ นะครับ เหมาะแก่การครอบครอง ราคาไม่แพงนะครับ เดี๋ยวมาลองดูการจัดท่าจัดทางต่อนะครับ ครับในส่วนของอ่าท่าทางนะครับข้อต่อยังแน่นอยู่นะยังแน่นอยู่นะครับ แล้วก็ การตั้งท่านะครับเหมือนการยิงของหุ่นกันดั้มก็สมจริงอยู่นะครับ แล้วก็การตั้งท่ายิงของหุ่นกันดั้มก็สมจริงสวยงามนะครับ คือแนะนำนะครับใครน้องๆนะอันนี้คือ กันดั้มเนี่ยเป็นตัวเริ่มต้นเลยนะครับข้อเสียคือมันงานประกอบแล้วก็งานลงสี แต่ความสมจริงความสวยเนี่ยกันดั้มมันมีมานานแล้วนะครับผมแนะนำนะ แต่แนะนำตัวใหญ่ผมไม่แนะนำอัตราส่วนหนึ่งต่อ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่หรือมันตัวเล็กมากเลยหรือหนึ่งต่อร้อยเนี่ย เออขยับมาอีกนิดนึงนะครับหรือซื้อมือสองก็ได้ นะครับตัวนี้ก็อาจจะทำให้ อ่า น่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับในส่วนนี้นะครับก็ต้องลองดูนะครับว่า อ่าอยากจะได้นะครับกันดั้มแบบ ตัวใหญ่นะครับขยับนิ้วได้แล้วก็ การจัดท่าจัดทางก็ดูสวยกว่า ครับก็ถ้ามีงบไม่เยอะนะครับก็เล่นงานจีน <laughs> แต่ก็ไม่แนะนำเนาะ ถ้ามีงบเยอะก็เล่นของแท้เลยในส่วนนี้นะครับเพราะว่ากันดั้มมันสวยแล้วเดี๋ยวนี้เขาทำเป็นไดแคสมาแล้วนะครับแต่ราคาก็แพงนะครับ ก็ สี่พัน ห้าพัน ก็มาเยอะเลยราคานี้นะครับผมก็ไม่ ยังไม่ได้สะสมนะตอนนี้ผมก็เห็นสวยเยอะฮะแต่ยังไม่สะสมนะครับ ก็ลองดูนะครับเผื่อเป็นอะไรที่ ทำให้ทุกท่านมารักกันดั้มนะครับ ครับคลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่สนใจกาแฟกุหลาบนางฟ้า กาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ โดยเราจะแปะลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้ข้างล่างค่ะ จากปกติราคา สองร้อยห้าสิบ บาท เราลดให้ทันที ห้าสิบ บาท เหลือกล่องละ สองร้อย บาท ส่งฟรีค่ะ
อยากแต่งต้องได้แต่งนะคะทุกคน บริการเช่าสินสอดพิสูจน์แล้วผู้ใช้บริการมากกว่า สองร้อย ราย รีวิวเพียบเชื่อถือได้ไม่เทงานแน่นอนค่ะ ความลับลูกค้าคือความลับของเราเหมือนกันเนาะ จะเช่าสินสอดเท่าไหร่ว่ามาเลยจ้า